นินครับ
เอาละครับ ครึ่งทางครับคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีครับไก่ป่าปาฏิหาริย์ภาคสองครับยกนี้เดินประกบติดวงในสับศอกขวาเลยครับปาฏิหาริย์ ไก่ป่าพอโดนแล้วก็เดินดันเข้าไปครับล็อกคอลงมา คีบคอได้พยายามจะดึงลงมาตีแต่จังหวะมันไม่ดีครับเลยตีไม่ถนัดกรรมการยังปล่อยให้เกมเดินครับวงในนี่แหละครับปล่อยไปไม่นานครับทั้งคู่ทำอะไรกันได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันต้องแยกครับ
มีความรู้สึกว่าจะได้เห็นเลือดครับคู่นี้ครับไม่ใครไม่ใครก็ใครครับปักหลักแลกกันแบบนี้ยัดโอ้โหนี่ครับจามด้วยศอกครับเอาละครับศอกใครจะแหลมใครจะคมกว่ากันครับเอาจับได้คืนด้วยแข้งขวาครับ นี่ครับศอกไปเอาละอย่ากระพริบตาหมัดด้วยครับโอ้โหคู่นี้เหมือนโกรธกันมามันคาใจกันมาจากขอนแก่นครับ
อ่าฮะนี่ครับมาวัดดวงวัดดวงหัวก้อยเลยครับโอ้ยมาตอนนี้คิดบวกทั้งคู่คิดบวกทั้งคู่โอ้โหนี่ครับมาขอนแก่นกับอุบลขอนแก่นกับอุบลวันนี้ทูฟอร์ยูมาเอาของดีมาให้ชมแบบนี้ครับมาโปรโมเตอร์ผู้จัดทำท่าขยับขยับมาไม่แน่ครับรางวัลพิเศษคนละหนึ่งหมื่นบาทอาจจะแตกคู่นี้ครับ
อุ้ย โอ้ย โอ้โหดูครับแตกไม่แตกไม่รู้ครับแต่ว่ามีโอกาสแน่นอนครับดูครับทั้งคู่นี่ครับงัดศอกซ้ายครับทางด้านของโอ้ดู ไม่ยอมกันแล้วครับแม่ไก่ป่าเบียดเข้าไปครับทางด้านของปาฏิหาริย์นี่ตั้งรับก็จริงครับแต่ว่าดูอาวุธครับคอยถูกคอยสวนคอยเถียงหนักๆครับเดี๋ยวดูครับแทงขวาไก่ป่าจิ้มท้องเอ้าดูครับเล่นหนักๆเล่นแรงๆออกกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าดูครับแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่เน้นๆทั้งนั้นครับ
อ่ะไม่ถอยครับไก่ป่าไม่ถอยปาฏิหาริย์ก็ไม่ถอยเหมือนกันขอนแก่นอุบลครับอ้าวล็อกตีว่าสุดมันเลยครับแม่รุ่นนี้รุ่นเฟเธอร์เวทยอดมวยอยู่เพียบเลยครับ สาม เอ ชัยล่าอย่าลืมนะครับสิบเอ็ดสิงหาคมนี้อยู่รุ่นเดียวกันครับ
โอ้โหค่ายเดียวกันด้วยนะครับมาถือว่าสัปดาห์หน้าครับมาคู่เอกเพชรยินดีเจอพอหลักบุญอีกแล้วครับมาสุดมันมาตอนนี้ดูรุ่นน้องในค่ายไปก่อนไก่ป่าปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ไก่ป่าโอ้โห มาตอนนี้ นี่เพิ่งยกสามครับแต่ว่าเดือดเหลือเกิน
ก็ต้องบอกว่าใครที่เปิด ทู ฟอร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่เนี่ยคุ้มเกินคุ้มแล้วครับดูครับ ครบทุกรูปแบบครับนี่คู่เดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยผ่านไปครึ่งทางเท่านั้นครับมีหมดแล้วครับมีให้เห็นทุกอย่างแล้วครับปาฏิหาริย์เดินบ้างเอ้าไก่ป่าสับศอกล็อกในได้แต่ว่าเสียบไปนี่เป็นจังหวะของปาฏิหาริย์ครับไก่ป่าหาจังหวะเอาคืนได้ไหมนะครับยกแข้งยกขาขึ้นมาสับศอกซ้ายปาฏิหาริย์ดันเข้าเชือกเสียบเข่าซ้าย
โอ้โหมันกว่านี้มีอีกไหมครับนี่แหละครับหมัดศอกมาครบทุกอย่างขวางไว้ยัดไปครับอ่ะไก่ป่าศอกไปล็อกมาตีได้ไหมตีได้ไหมอ่ะกรรมการกีรศิลป์งัดมาครับมาสู้กันต่อมาฟันกันต่อครับสุดมันเลยครับโอ้โหมัน
อืม อืม โอ้
อ่ะบวกบวกกัน
โอ้
โอ้ปรบมือครับ
ผมละห้าร้อยบาทด้วยกันขอบคุณโอ้ยขอบคุณขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับมาโอ้โหเอาเอาชมเกมกันต่อก่อนดีกว่าครับ
โอ้โหดูครับใจร้อนเหลือเกินครับบนเวทีครับปาฏิหาริย์เปิดเกมเดินไก่ป่าก็ไม่ถอยครับดูครับได้เห็นช็อตเด็ดแน่นอนครับอย่าลุกไปไหนครับดูในคนหนึ่งล็อกคนหนึ่งขวาง
แม่เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่แทบจะไม่มีจังหวะได้พูดขอบคุณโฆษณาเลยครับเพราะโอ้ต้นยกนี่ครับอ่าแทงไปมาศอกมาอ่าใกล้ๆหมัดหมัดหมัดดักแทงโอ้โหดูครับแม่หาลือโหดเลยครับไฟนี้
โอ้โห
โอ้นี่ครับมหาไก่ป่า มาอยู่เพชรยินดีครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญแล้วก็ย้ำเลยนะครับสัปดาห์หน้ามา สาม เอ กับชายล่าเพชรยินดีกับพอหลักบุญอีกครับมามาดูคู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อนครับมาใครจะเปิดหัวสวยกว่ากัน
โอ้โหนาทีนี้เสียบกันอย่างเดียวมีเสียบแล้วฟันมาไหม ไก่ป่าซ้ายลำต้นแล้วก็บวกศอกครับแม่ทางด้านของปาฏิหาริย์ก็ไม่ยอมครับดักจังหวะรอจังหวะแล้วนับหนึ่ง สอง สามในใจพร้อมกันแล้วก็บวกครับแต่ยังไม่มีใครแม่นครับตอนนี้
ทั้งคู่ในการฟิตซ้อมยอดเยี่ยมเลยครับอ้าวดักแทงไปครับไก่ป่าขึ้นคอแม่พยายามจะขวางไว้ครับปาฏิหาริย์ขวางไว้ขวางไว้ขวางอยู่อยู่ไม่อยู่ครับแม่มันใกล้เชือกไปหน่อยครับกรรมการจิรศิลป์บอกว่า มามาสู้กันมามาสู้กันกลางเวทีครับอ่าขึ้นคอล็อกตีอ่าจังหวะตีมันมันใกล้เชือกครับกรรมการต้องแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาพอกรรมการแยกปุ๊บก็นี่ครับมาหมัดศอกหมัดศอกบวกเข้าไปเสียบเข้าไปโอ้โหตอนนี้มา มาชักจะบรรยายไม่ทันแล้วนะ
โอ้โหออกอาวุธกันไม่หยุดครับแล้วก็ปีทุกลูกให้ดูให้เห็นกันแล้วครับดูครับปาฏิหาริย์เบียดเข้าไปจิ้มมาซ้ายเอาครับต่อยซ้ายแล้วก็แทงขวาไก่ป่าไม่ยอมครับแข้งขวาหมัดขวาศอกขวาทั้งแถบครับมีสวนมีโต้ขึ้นมา ตั้งรับแล้วครับไก่ป่าแหมมั่นใจในผลงานครับ ดูครับมีหมัดขวาปาฏิหาริย์จะแก้ยังไงดูครับแม่หมัดขวาของไก่ป่าค่อนข้างแม่นยำครับ
อ่าคิดช้าทำช้าไม่ได้เลยนะครับปาฏิหาริย์อ่าต้องบดต้องเบียดต้องอาศัยความยาวความใหญ่ครับ อีกสี่สิบวิครับปลายยกสี่ยังเดินอยู่อ่าเดินหาตัวเจอไม่เจอยกเข่ามาครับแม่คู่นี้ใครเป็นตัวเปิดเกมนี่ดูแล้วมันออกอาวุธได้ชัดเจนเหมือนกันครับ
โอ้โห อ้าวปาฏิหาริย์มาตอนนี้เครื่องติดแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าไก่ป่าครับมามีลูกหนักลูกแรงคอยต้อนรับอยู่อ้าวปาฏิหาริย์ไม่สนคว้าคอเสียบเข้าไป โอ้โหนี่ครับมาไปยกสี่ครับคุณติ๊บ
โอ้เดือดเหลือเกินครับเวลาเหลือน้อยก็จริงครับยกนี้แต่ว่าดูทั้งคู่ครับไม่สนใจอะไรครับเดินเข้าไปตามเกมโอ้แทงขวาครับไก่ป่าปาฏิหาริย์เตะซ้ายเข้าไปครับขึ้นแข้งขึ้นเข่าซ้ายอีกทีครับไม่โดนแต่ว่าไก่ป่าโอ้เข่าลอยแม่ยังไม่แม่นโบดยกก่อนครับโอ้ยเดือดเหลือเกินครับพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาตามต่อ
กรุ๊ปจำกัดโดยคุณปาล์มบางแสนรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดนะครับงานรับเหมาก่อสร้างพร้อมออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสองตองแปดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายปาฏิหาริย์ ดูครับว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ครับดูครับศอกซ้ายงัดเข้าไปไก่ป่าไม่สนแล้วครับค่อยๆดึงออกไปครับจังหวะสองเน้นป้องกันตัวครับยกนี้ยกสุดท้าย
โอ้โหสุดมันเลยครับคุณภาพนี่ระดับห้าดาวเลยนะครับผู้เอกนำรายการครับศึกเพชรยินดี อ่ะยกนี้ปาฏิหาริย์พอหลักบุญขอยืมอาชีพของไก่ป่าหน่อยครับ อ่ะยืมหมัดต่อยต่อยต่อยได้ไม่ได้ครับนิวโอ้โห
โอ้โห
ว่าแกมีขู่ด้วยครับมาคึกเหลือเกินครับไก่ป่าไก่ป่าเอ้าเดี๋ยวโดนศอกมาโดนศอกไปทีนึงเหมือนกันครับ
โอ้โหดูครับแหมจังหวะออกหมัดยังกับออสเคโอครับ <laughs> มีย้ำมีเน้นมาเป็นชุดอ่ะแต่ว่านี่ครับปาฏิหาริย์ดูชื่อเขาครับปาฏิหาริย์มาเดี๋ยวจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือเปล่ามีเวลาอีกเกือบเกือบสองนาที
น่าลุ้นแหละครับปาฏิหาริย์จะมีหรือไม่ครับอ่ะ ยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับปาฏิหาริย์เบียดเข้าไป ขยับครับสืบ จังหวะศอกซ้ายครับงัดเข้าไปไก่ป่ามีโต้ไหม ดูไก่ป่ามั่นใจครับดูครับ แหมมั่นใจได้ครับแต่ถ้ามั่นใจมากเกินไปนี่มันจะกลายเป็นประมาทไม่ดีนะครับ
การการตกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าปาฏิหาริย์นี่ยังไม่ยอมครับหัวใจนักสู้ครับ ระฆังยกสุดท้ายไม่ดังนี่ไม่มียอมอยู่แล้วนะครับแล้วก็แจ้งย้ำกับพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ศึกเพชรยินดีนัดยิ่งใหญ่ครับในวันพฤหัสบดีหน้านะครับสิบเอ็ดสิงหาคมที่ราชดำเนินครับ ฟังดีๆชัดๆนะครับ กุมารดอยเพชรศิลาคู่เปิดหัวครับรุ่งกิจทักษิณเล็กคู่ที่สองครับชูเจริญหลังขาวคู่รองครับ สาม เอ ป้องกันแชมป์ชายล่าคู่เอกครับแล้วก็ยังมีจากัวเดชพระจันทร์เดชเพชรทรงชัยน้อยพีรพัฒน์เสาโทดีเซลเล็กเพชรไพลินครับแปดคู่เอกครับในศึกเพชรยินดีวันพฤหัสหน้านะครับสิบเอ็ดสิงหาคมที่เวทีราชดำเนินแห่งนี้ครับต้องบอกว่าเป็นนัดยิ่งใหญ่จริงๆครับแปดคู่เอกครับ
โอ้โหแหมฟังรายชื่อแต่ละคู่นี่ตอนแรกยังงงๆเลยครับแหม บางคนชกชกแค่คู่หนึ่งคู่สองโอ้ยแต่ว่าเอ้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 ามาไก่ป่ามามวยบูมารับรับแล้วรับอยู่ไหมโอ้โหปาฏิหาริย์แรงแรงเสียงเฮเริ่มมีเหมือนกันนะครับ
โอ้ย แม่ทำแบบนี้ครับทำให้ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนมวยนี่ใจหายใจคว่ำแล้วครับ ไก่ป่าถนัดในเกมรุกอยู่แล้วครับพอถอยมาตั้งรับครับก็มีบางจังหวะแล้วครับที่ละหลวมไปครับทำให้ทางด้านของปาฏิหาริย์ครับแหมมีเสียงเชียร์มีเสียงเฮแล้วก็ยังได้ลุ้นครับตรงนี้ก็อีกสิบวินาทีแล้วครับ เดี๋ยวครับไก่ป่าเหลือบมองเวลาแล้วครับในใจก็ลุ้นแล้วครับหมดสักที
โอ้โหคู่นี้ดูครับ อาวุธแม่ไม้ muaythai นี่ครบเครื่องทั้งคู่เลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอก เอาละครับ ครบห้ายกแล้วครับเดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ รออีกไม่กี่อึดใจครับเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าภาคที่สองจบลงแบบไหนครับ
นี่ครับกรรมการไปรับใบคะแนนครับ มุมแดงครับไก่ป่าพอวิเศษยิมครับวันนี้ย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญ